ไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดจีน แพงที่สุดในประเทศเวียดนาม มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานของชนชั้นจีน เป็นไม้ของชนชั้นสูง ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ในพระราชวังต้องห้าม มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิง ราชวงศ์หมิง จึงถือว่าเป็นไม้ของชนชั้นสูง ชาวจีนจึงถือว่าใครที่มีไม้ฮวงหัวลี่ไว้ในครอบครอง คือคนชนชั้นสูง และคนที่มีฐานะดีเท่านั้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ราคาของไม้ฮวงหัวลี่และผลิตภัณฑ์จากไม้ฮวงหัวลี่ มีราคาถีบตัวสูงขึ้นมากๆทุกปี และมีความต้องการจากตลาดไม้ราคาแพงทั่วโลก จนถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาแพงติดอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลก ประวัติความเป็นมาของไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายทูปนาคเสน หรือโต้งไผ่ยักษ์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไผ่ ได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ไผ่ที่ประเทศจีน และได้สังเกตเห็นไม้ฮวงหัวลี่ที่เกาะไหหลำประเทศจีน บริเวณเกาะนั้นจะมีการปลูกไม้ชนิดนี้แทบทุกบ้าน จึงได้ทราบมาว่าคือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในจีน ได้นำกล้าไม้ฮวงหัวลี่กลับมาปลูกที่ประเทศไทยเป็นจำนวน สิบ ต้น ในจังหวัดน่าน อำเภอท่าวังผา ต่อมาปลูกจนอายุไม้ได้ครบ ห้า ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงทำการผ่าพิสูจน์แก่นไม้ ผลปรากฏว่าเกิดแก่นไม้ทุกต้น มีลายไม้สวยงามมาก ไม่ต่างจากต้นตำรับในเกาะไหหลำ คุณโต้งจึงมองเห็นโอกาสว่าสภาพภูมิอากาศในประเทศไทย สามารถปลูกไม้ฮวงหัวลี่ที่มีราคาแพงได้ดี เพราะเป็นเขตร้อนชื้น เหมือนเกาะไหหลำ ประเทศจีน จึงทำการผลักดันไม้ฮวงหัวลี่ให้เป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรไทย และทำการก่อตั้งน่านฮวงหัวลี่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดสาธิตให้คนไทยที่สนใจได้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ทั่วกัน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงก่อตั้งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์จำกัด โดยมีนายทูปนาคเสนเป็นประธานบริษัทหรือที่รู้จักกันชื่อคุณโต้งไผ่ยักษ์น่าน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจษฎาสิงหทองชัย เป็นรองประธานบริษัทช่วยกันผลักดันไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงที่นำเข้ามาอย่างถูกต้องและขึ้นทะเบียนตามกฎหมายของกรมวิชาการเกษตรหรือไซเตส เพื่อให้การส่งออกไม้ได้จริงถูกต้องตามกฎหมายได้จริง ในทางปฏิบัติเป็นบริษัทแรกของไทย และหลังจากนั้นบริษัทหงมู่ไทยแลนด์จำกัดได้เติบโตมีสาขาทั้งหมดในประเทศไทยและต่างประเทศจำนวน สิบสอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์น่าน สอง ศูนย์ลำปาง สาม ศูนย์เชียงราย สี่ ศูนย์คลองสิบสาม รังสิตนครนายก ห้า ศูนย์นครสวรรค์ หก ศูนย์หนองคาย เจ็ด ศูนย์อุดรธานี แปด ศูนย์กาฬสินธุ์ เก้า ศูนย์ทุ่งสง สิบ ศูนย์เวียงจันทน์ ประเทศลาว สิบเอ็ด ศูนย์หลวงพระบาง ประเทศลาว สิบสอง ศูนย์สะหวันนะเขต ประเทศลาว ปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากเกษตรกรไทยและเกษตรกรลาว นักลงทุนและผู้ที่สนใจปลูกไม้ราคาแพง บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ไม้ฮวงหัวลี่คุณภาพสูง ได้รับการรับรองการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะกับไซเตสเรียบร้อยทุกต้น ทำให้บริษัทกลายเป็นผู้นำในการเพาะพันธุ์และจำหน่ายไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีส่วนสำคัญในการผลักดันการส่งออกไม้ฮวงหัวลี่อย่างถูกต้อง มีการศึกษาดูงานที่ตลาดจีนและตลาดเวียดนามปีละหลายๆรอบ จับมือกับพันธมิตรทางการค้าและมีทีมงานชาวจีนชาวเวียดนาม จัดตั้งบริษัทหงมู่ในจีนและในเวียดนามรอรับซื้อไม้ฮวงหัวลี่ที่เกษตรกรไทยปลูกทุกๆต้นให้มีความมั่นคงมั่นใจว่ามีผู้รับซื้อคืนทุกต้นแน่นอน ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยมีรายได้ในอนาคตและผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับผู้ปลูก มีการดำเนินการให้ทางผู้ปลูกขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกกับทางกรมวิชาการเกษตรหรือไซเตส โดยทางหงมู่เป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษา ส่วนแปลงของทางบริษัทมีแปลงสาธิตที่ขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกอยู่ที่หนองคาย น่าน และกาฬสินธุ์ เรายังมีแปลงปลูกจริงของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ ปลูกเองนับแสนต้น กลุ่มบริษัทหงมู่มีดังนี้ บริษัทหงมู่เวียดนาม เป็นตลาดรับซื้อไม้ฮวงหัวลี่จากบริษัทในเครือหงมู่ หงมู่ไชน่า เป็นบริษัทรับซื้อคืนไม้ฮวงหัวลี่จากบริษัทในเครือหงมู่ บริษัทหงมู่ลาวอินเตอร์เนชั่นแนล เป็นตัวส่งเสริมการปลูกและรับซื้อไม้ฮวงหัวลี่ในสปป.ลาว บริษัทหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนล เป็นบริษัทรับซื้อไม้ในไทยและดำเนินเรื่องการส่งออกไปประเทศจีนและประเทศเวียดนาม หงมู่เมียนมา เป็นบริษัทที่ส่งเสริมการปลูกและรับซื้อคืนไม้ในประเทศสหภาพเมียนมา หจก.ล้านก้าส่งเสริมการปลูกและรับซื้อคืนไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทย โดยเน้นทางกลุ่มเกษตรกรต่างๆ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ของเกษตรกรในทั่วทุกภาคของประเทศไทย เยี่ยมชมให้คำปรึกษากับผู้ปลูกทุกๆปี และพบว่าทางผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ส่วนใหญ่ยังดูแลอย่างไม่ถูกวิธี การปลูก การกำจัดวัชพืช การตัดแต่งกิ่ง การให้ปุ๋ย ระยะปลูกที่ไม่ถูกต้อง จึงทำให้มีปัญหาในการเจริญเติบโตที่ช้าของไม้ จึงทำให้หลายๆคนทิ้งไปเลย หรือปล่อยตามมีตามเกิด จนเสียโอกาสที่จะทำเงินสร้างรายได้ก้อนโตจากไม้ราคาแพงอย่างไม้ฮวงหัวลี่ จากปัญหาที่ทางบริษัทพบเจอ ที่ผู้ปลูกประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ทางบริษัทจึงทำการจัดตั้งโครงการไม้ฮวงหัวลี่ หนึ่งไร่ หนึ่งล้านบาท เพื่อเป็นการการันตีและติดตามผลการปลูก การดูแล การขึ้นทะเบียนจนไปถึงการส่งออก และรับประกันได้เลยว่าทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการนี้ ท่านจะประสบผลสำเร็จแน่นอน หนึ่งไร่ หนึ่งล้านบาท สิบไร่ สิบล้านบาท ได้จริง ท่านจะได้มีสินทรัพย์เป็นเงินเกษียณ เงินออมก้อนโต เหมือนกับสวนของพ่อเลี้ยงคิด พ่อเลี้ยงสีทน คุณอ๋อย คุณเอ๋ ซึ่งการันตีได้เลยว่าได้ผลจริง ประสบความสำเร็จจริง ถ้าปลูกตามวิธีการที่หงมู่แนะนำ และเป็นพี่เลี้ยงมาโดยตลอด เกษตรกรจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกต่อไป ทุกคนที่ปลูกมีเงินไร่ละหนึ่งล้านบาทแน่นอน หงมู่จะอยู่เคียงข้างท่านเสมอจนขายไม้นำเงินหลายล้านบาทมาให้ท่าน ได้อย่างแน่นอน ทำกับมืออาชีพยังไงก็สำเร็จแน่นอน ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อศูนย์ใกล้บ้านของทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ หรือโทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่สอง ศูนย์หกสองหก ดอกเตอร์เจษฎา ศูนย์หกสาม เก้าหนึ่งเก้า สี่เก้าหกสี่ ดอกเตอร์มานิต ศูนย์หกห้า หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสี่ คุณปอน ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดแปด สองหนึ่งสองศูนย์ คุณใหญ่ ศูนย์แปดหนึ่ง สามห้าสี่ เจ็ดสี่หกห้า ผู้จัดการสกาย